โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนลง mod ยู เอฟ ซี mod มวย ONE นั่นเองนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนไปโหลดแอป พี พี เอส พี พี มากับแอปแตกไฟล์นี้นะครับ จากนั้นก็ไปอนุญาตแอป พี พี เอส พี พี นะครับ ก็จะได้ไฟล์ พี เอส พี ตัวนี้มานะครับ ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ คลิปแก้ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีไฟล์นี้ขึ้นมานะ ก็มันจะเขียนว่า พี เอส พี นะครับ โอเค ก็ไปโหลดไฟล์เกมนี้มาครับ ก็ขอบคุณช่อง นี้มากนะครับ เป็นเจ้าของ mod ครับจากช่องนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมเต็มนะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับ ราคา หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ มาขั้นตอนแรกนะครับ กดแตะแล้วกดคำว่าดูนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วกดเข้าไปอันแรกนะครับ จากนั้นก็ กดติ๊กนะครับ ให้มันเป็นสองตัวแบบนี้ขึ้นสีเขียวๆนะ จากนั้นกดค้างนะครับ จากนั้นกดคัดลอก กดย้อนกลับครับ สองขีดนะ แล้วก็เข้าไปในไฟล์ พี เอส พี นะครับ จากนั้นก็เกมครับอันที่สอง จากนั้นกดวางเลยนะครับของผมวางแล้วนะ ผมก็จะไม่วางนะ ถ้าวางเสร็จมันก็จะได้ไฟล์นี้มานะ สองไฟล์ตัวนี้นะ สำหรับใครที่ลงสำเร็จก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ ไปอันต่อไปนะครับ ครับ อันต่อไปก็กดไปตรงเดิมนะครับ จากนั้นก็กดเป็นตัวที่สองนะครับ ที่ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ อันที่สองนี้นะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ กดแตะให้ขึ้นสีเขียว จากนั้นก็กดค้างนะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ แล้วก็กด ย้อนกลับนะครับ สองจุด ไปที่ พี เอส พี นะครับ จากนั้นก็ไปไฟล์อันสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ อันสุดท้าย จากนั้นก็กดวางเลยนะครับ ส่วนผมวางไว้เนี่ย มันก็จะได้ไฟล์นี้มานะ ถ้าวางเสร็จ โอเค ส่วนผมวางแล้ว ผมจะไม่วางนะ มา อันต่อไปครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ไปตรงไฟล์เราดาวน์โหลดนะครับ กดเข้ามาดู แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ กดแตะขึ้นสีเขียวครับ แล้วก็กดค้าง กดคัดลอก กดย้อนกลับ ไปที่ พี เอส พี ครับ จากนั้นกดเซฟครับ ก็คืออันที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อันที่ห้า แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ผมวางไว้แล้วนะครับ ก็จะไม่วางนะครับ โอเค ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ ถ้าวางเสร็จ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปในแอป พี เอส พี เลยนะครับ จากนั้นก็มันจะขึ้นไฟล์เกมมานะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะ มันจะมี แบบตัวนี้นะครับ เป็นรูปเกมขึ้นมานะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน มาครับในตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมผมปิดเสียงไว้นะ มันเลยก็ อาจจะไม่มีเสียงพากย์นะ ผมปิดไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตะวันฉายกับเคียมรันนะ อันนี้เป็นตะวันฉายนะ หน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นมอดที่คนไทยเป็นคนทำนะครับ แล้วก็เป็นน่าจะมอดแรกนะครับ ที่มีใน ยู เอฟ ซี นะครับ ก็รอขอพัฒนาต่อไปนะครับ โอเค ก็เล่นได้ปกตินะครับ มันดีนะครับ ตะวันฉายนี่แข้งซ้ายโคตรหนักบอกเลย เดี๋ยวหนักกว่าแน่นอนนะครับ ฟันศอก นี่ครับก้านคอไป สายดาราหรอ ผมเล่นเป็นเคมรันนะ เนี่ยร่วง ไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เราคิกบ็อกซิ่งนะ เออ ตีเข่าโอ้โหมาดิ วงในเหรอ โดนวงในกันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครชอบก็ เดี๋ยวผมมาลงเกมนี้บ่อยๆนะสำหรับรีวิวมอดตอนนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ